ยกที่สามครับ มงคลเพชร เพชรน้ำโขงมงคลเพชรนะครับกางเกงดำเพชรน้ำโขงนี่ยกที่สามครับ แม่รัวเลยครับเจอกับเพมานโซปาการีนักชกอิหร่านนะครับ แม่ยกสามนี่มาดุเลยครับ เพชรน้ำโขง เพชรน้ำโขงเพมานนี่พยายามล้วงลำตัวนี่น่ากลัวเหมือนกัน นี่ครับเขายาวนะครับสำหรับเพมานนักชกอิหร่าน อาศัยยาวอ้อเพมานก็เหวี่ยงซ้ายไปเหมือนกันคนละซ้าย เพชรน้ำโขงพยายามจะเตะก้านคอ แม่ เพชรน้ำโขงไม่สนใจครับยาวๆใหญ่ๆอ๋อเพมานเตะวาดครับว่า แข้งกับหมัดนะครับ เพชรน้ำโขงเดินเข้าไป
ลุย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  เดินเลยเดินเลย
เพชรน้ำโขงเดินเข้าไปยกที่สามนะครับแต่แย่ไปก็เพชรน้ำโขงต่อยเพมานพยายามสาวหมัด เพชรน้ำโขงเดินเข้าไป เตะตัดเตะตัดสองที อ่ารู้สึกว่าเพมานจะขาจะมีอาการหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เห็นโดนขาแล้วก็ถอย เพชรน้ำโขงต่อย
เพชรน้ำโขงเดินเลย
เพชรน้ำโขงเดินเข้ามาแต่อ๋อ จะหวาดวาดเข้าก้านคอเลยนะครับแต่ยังไม่ได้โดนแบบเต็มแข้งเท่าไหร่ อ๋อโดดเข่าลอย แต่ว่าเพมานี่ก็ยันหมัดเข้าไปก่อน อ้าวเพมานเข้ามาสาวหมัด เพมานต่อยเอาเพชรน้ำโขงมีสวยอ้อเพมานก็ต่อยซ้ายขวา แม่คู่นี้ก็ใส่กัน ได้น่าดูนะครับ อ๋อเพชรน้ำโขง
แตกแล้วแตกแล้ว
แล้วแตกแล้วนะครับน่าเห็นแล้วครับ เพมานี่แตกเลือดอาบหน้าครับ เพชรน้ำโขงเตะขวา เพมานพยายามจะแม่โดดก็มาโดดโดนเข่า เพชรน้ำโขงเตะขวาแม่โดดเตะเลยครับ เพชรน้ำโขงนี่ไม่ได้เตะมาพยายามจะโดดเตะเลยเหลือสิบวิสุดท้ายครับ
สุดยอด
โอ้โหแม่ ตัวที่อ้าเพชรน้ำโขงเตะอีก แม่ หมดยกสุดท้ายครับ
เก่งหลาย
ลองฟังผลการให้คะแนน ผลการตัดสิน นี่ครับแม่มันไม่ได้ ไม่ได้เข้าร่องแข้ง โดนนะครับแต่ว่ายังไม่แบบอาจจะยังไม่ได้จังหวะเท่าไหร่มัน ใกล้ไปหน่อย อ่า ฟังผลการตัดสินครับ มา เพชรน้ำโขงรายนี้ครับแต่สู้ดีครับ
After three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All three judges
ก็เอกฉันท์ครับ
in favor of your winner by unanimous decision.
น่าจะ
Peyman
อ๋อ